กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมผ่านช่องทาง YouTube กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับบอสที่ชื่อว่าบอส Moder หรือคือบอสมังกรที่อยู่ในเขตน้ำแข็งนั่นเอง ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมเกมนี้มันมีมังกรด้วยเหรอ เออทำไมมันถึงมีอ่ะต้องบอกก่อนว่าประวัติศาสตร์ของไวกิ้งมีมังกรนะครับอันนี้ต้องบอกกันตามตรง มีมังกร หลายเผ่าหลายชนิด อันนี้เราจะพูดในส่วนของมังกร อ่ามังกรน้ำแข็งดีกว่า อ่า มันอยู่ในเขตน้ำแข็งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ภาพการหาแท่งหินดีกว่าว่ามันหายังไงมันถึงจะสามารถเรียกบอสได้นะครับ ตัดภาพไปเลย โอเคนะครับ เราจะมาพูดในส่วนของหินรูนที่จะเปิดเผยตำแหน่งบอสนะครับ ว่ามันอยู่ที่ไหนกันบ้าง อันนี้นะครับ ไอหินรูนหุ่นบอสเนี่ย มันจะอยู่ตามปราสาทร้างที่อยู่บริเวณของบนภูเขา นะครับ บนภูเขาเลยที่เป็นปราสาทร้างเนี่ย แต่ถ้าใครเนี่ยมาเข้าเขตพวกเขตน้ำแข็งเล็กๆเนี่ย โอกาสเจอพวกปราสาทน้ำแข็งเนี่ย อาจจะน้อยนะครับ หรือปราสาทหิน เอาเราพูดกันคร่าวๆดีกว่าว่ามันคือปราสาทหินนะ ปราสาทหินเข้าใจง่ายสุดละ โอเค คราวเนี้ย ถ้าเรามาสำรวจบนภูเขาใช่ไหมครับ เราก็จะเจอกับพวกบรรดาปราสาท หรือพวกไข่ ไข่เนี่ย มันมีความสำคัญยังไงสำหรับการเรียกบอส ไข่เนี่ยเอาไว้สำหรับเรียกบอสนะครับ มันต้องใช้ทั้งหมดสามใบ มีน้ำหนักทั้งหมดสองร้อย โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะพูดตอนหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของรูนดีกว่าว่ารูนเนี่ยมันเกิดที่ไหน อ่า มันเกิดที่ปราสาทร้างครับ ปราสาทร้างที่คุณเห็นนะตอนนี้เลย ซึ่งผมได้ทำการสำรวจมาแล้ว ถึงพบเจอว่า เฮ้ย มันอยู่ในปราสาทนั่นเอง ไม่ได้อยู่ข้างนอกปราสาทนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอยู่ในปราสาทหิน หน้าตารูนก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลยปราสาทร้าง ถ้าเราคุยเนี่ย มันก็จะเป็นการเปิดจุดบอส Moder ซึ่งบอส Moder เนี่ย มันจะอยู่บริเวณของภูเขาน้ำแข็ง แน่นอนว่ามันก็เหมือนกับเขตภูเขาน้ำแข็งทั่วไป ซึ่งในที่นี้ผมเปิดแล้วมันอยู่ระยะใกล้พอดี ก็ง่ายหน่อย ง่ายสำหรับการสำรวจต่อไป โอเค เดี๋ยวเราจะไปพูดในส่วนของไข่ดีกว่าว่าไข่เนี่ยมันหาจากไหน เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตัวไข่เนี่ยมันจะอยู่บนภูเขาหิมะเหมือนกัน แต่มันจะไม่อยู่ใกล้ๆในเขตสิ่งปลูกสร้างนะครับ มันจะอยู่บริเวณของภูเขานี่แหละ ให้ทุกคนพยายามสำรวจนะครับ จุดสังเกตง่ายๆคือไข่มันจะมีสีที่เป็นสีม่วง ซึ่งถ้าเรามากลางคืนเนี่ยมันจะเห็นชัดมาก แต่ถ้าเป็นกลางวันอาจจะมองยากหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับสำหรับคนมาหา การมาหาเนี่ยผมแนะนำให้ระวังอย่างหนึ่งคือระวังพวก อ่าไวเบอร์ที่มันบินอยู่เนี่ย พวกนี้มันตีแรงนะครับ แล้วการเก็บไข่เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ ให้ทุกคนพกน้ำหนักมาเนี่ย ไม่ให้เกินหนึ่งร้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเข็มขัดอ่าเข็มขัดเพิ่มน้ำหนัก อันนี้ต้องบอกก่อนว่าให้ทุกคนเตรียมมานะครับ เพราะว่าไข่มันหนักจริงๆ ต้องสองร้อยเนี่ย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่การเรียกบอสกันเลยดีกว่า ไปกันเลยครับ หลังจากที่เรารวมไข่ให้ได้ครบสามฟองแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ให้เรานำมาใส่บริเวณแท่นพิธีสำหรับเรียกบอส เพื่อเป็นการเปิดบอสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดบอสกันเลยดีกว่านะครับ ว่าบอสตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าใส่ไข่ลงไปครบสามฟอง ตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับ จนกว่าจะกดแท่นตรงกลาง พอกดแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ summon บอสแล้วนะครับ อาจจะอลังการนิดนึง ฟ้าถึงกับเปลี่ยนสีเลยนะฮะมังกรตัวนี้ โดยรูปแบบของมังกรตัวนี้นะครับ หรือวิธีสู้เนี่ย ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากจะโซโล่บอสตัวนี้ มันโซโล่ง่ายมากเลย แต่ถ้าใครอยากเล่นกับเพื่อน ก็ ยอมรับนะครับว่ามังกรมันจะอึดนิดนึง แล้วทีนี้อาวุธที่ผมแนะนำอีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของธนูละกัน เพราะว่าธนูเนี่ย มันจะทำให้เรานะครับ สามารถสู้บอสได้ง่ายขึ้น เพราะว่าบอสตัวนี้เน้นบินอย่างเดียวครับ ถ้ามันลงมามันก็จะตีสู้นะครับ เวลาสมมุติเนี่ยมันบินมันบินแล้วมันมันจะมีท่าลงมาอย่างตอนนี้นะครับ มันลงมาแล้ว แล้วกำลังสู้กับเพื่อนผมอยู่ แต่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าบอสตัวเนี้ยตีโดนระยะประชิด โอกาสตายสูงนะครับ ต้องบอกก่อน โอกาสตายสูงจริงๆ เพราะฉะนั้นให้ระวังไว้ให้ดี ก็หลังจากที่เราล้มมังกรได้แล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะ drop ในส่วนของน้ำตามังกร แล้วก็หัวนั่นเอง ซึ่งไอ้น้ำตามังกรเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร ผมต้องบอกก่อนว่ามันเอาไว้สำหรับทำพวกชุดอุปกรณ์ขั้นสูงนะครับ อันนี้มีความจำเป็นมากสำหรับการทำชุดเกี่ยวกับอ่า Black Metal Scrap นะ ที่ drop จากพวกกอบบินนะ อันนี้ก็เป็นชุดขั้นสุดท้ายของใน patch นี้ละกัน โอเค ในเมื่อเราได้หัวแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เราใส่หัวแล้วลองทดสอบ skill กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการปราบบอสมังกรแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใส่หัวดูนะครับ ว่าหัวเขาเนี่ยมันจะมี skill อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูด้วยนะครับ ว่าหัวเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างดีกว่า โดยในที่นี้นะครับ หัวเขาเนี่ยมันจะเป็น Moder Trophy นะครับ ให้เตรียมมาแล้วก็ให้ลองใส่ไว้ที่หินดูนะ ปุ๊บก็เป็นการแขวนนะครับ Moder เขาว่านะครับ skill ของตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเวลามันจะมีลมตลอดเวลานึกออกไหมครับ ถ้าสมมุติเนี่ยเราขับเรืออยู่เนี่ย แล้วเรามี skill เนี้ย มันจะทำให้เรือเนี่ย มีลมตลอด ถ้าแม้ว่าเราเนี่ยไปในสภาพที่มันไม่มีอากาศนะครับ ไม่มีลมพัดเนี่ย มันก็ยังสามารถดันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูแล้วกันว่าตัวนี้เป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ skill ของบอสตัวนี้นะครับ ว่า skill นี้ มันสามารถใช้ได้ยังไงนะครับ skill เนี้ยมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเรานะได้ล่องเรือ ล่องเรือในทิศทางที่ลมมันไม่สามารถมาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนทิศทางลมดู อ่ะ ปกติเนี่ยถ้าเรา มาที่ที่แบบไม่มีทิศทางลมใช่ไหมครับ แล้ว กดกลางใบเรือเนี่ย แน่นอนว่าเรือไม่ไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากด skill ล่ะ ปุ๊บอ่ะกด skill นะครับ แล้วล่องเรือไปนะ เราจะมีลมมาทันทีเลย ซึ่งแปลกไหมครับ เนี่ยคือแม้ว่าเราเนี่ยไปอยู่ในโซนที่ ลมไม่มี หรือว่ามีลมแล้วแต่ว่าทิศทางลมเนี่ยมันตรงข้ามกับเรา ลมมันก็จะดันเราเสมอนะครับ อ่าแต่ทีนี้ลมมันดันผมเสมอเลย ก็เลยชิวๆนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของ skill บอสตัวนี้นั่นเองหรือ skill สำหรับ การเดินเรือเหมาะมากนะครับ ถ้าพูดตรงเหมาะมากเหมาะมาก เพราะว่า จะทำให้เรือเราเนี่ย speed ขั้นสามตลอดเลย ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีครับ ตามนี้เลยเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการแนะนำ จุดเกิดบอสหรือหินรูน หรือจะเป็นในส่วนของการหาไข่ แล้วก็ skill ท้ายบทนะครับว่ามันใช้ยังไง ก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนละกันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปทดสอบให้ยุ่งยากแค่ดูข้อมูลนี้ทุกคนก็โอเคแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าสำหรับคนที่เข้ามาดูจะกดไลค์คลิป กดถูกใจหรือกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ตอนนี้ก็ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงที่นี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย